الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่อ อัลลอฮ์อย่างมากนะครับที่พระองค์ทรงโปรด ประทานเนืมัตให้กับเราให้เรามีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้เพื่อที่เราจะได้ ตอบแทนบุญคุณของอัลลอฮ์และเพื่อที่เราจะได้ซื้อสวรรค์ของพระองค์นะครับเพื่อที่จะเพื่อเราเพื่อที่เราจะได้ให้ราคากับสวนสวรรค์ของพระองค์ที่พระองค์ ได้ทรงเตรียมไว้ให้กับเรานะครับหลังจากความตายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องตระหนักในในในเรื่องของการที่ว่าเราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์นะครับและเรา จะต้องพยายามที่จะใช้ เนี่ยมัดทุกอย่างนั้นเพื่อที่จะขอบคุณต่อพระองค์นะครับเพื่อที่ว่าเราจะต้องเราจะถูกสอบสวนในวันกิยามะฮ์ว่าเราได้ใช้ในโลกดุนยานั้นเราได้ใช้เนี่ยมัดต่างๆเหล่านี้ไปเพื่ออะไรนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ทรงโปรดประทานอัลกุรอานให้กับเรานะครับที่เพื่อที่เราจะได้เป็นทางนำเพื่อที่ว่าจะได้เป็นทางนำกับเราสำหรับเราแล้วก็ส่งท่านนบีมาเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างให้กับเราในการดำเนินชีวิต มุสลิม มุสลิมนั้นนะครับ เป็นเป็นประชาชาติที่ที่ดีเลิศนะครับที่อัลลอฮ์ทรงโปรด ให้กำเนิดขึ้นให้ให้เกิดขึ้นมาโดยที่ว่า ศรัทธาต่ออัลลอฮ์นะครับ และเรานั้นได้ตักเตือนซึ่งกันและกันในเรื่องของความดีนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความดีเลิศของของประชาชาติอิสลามนะครับ ทีนี้ว่า มุสลิมเราเนี่ยนะครับมี มีความเข้าใจแล้วก็รู้ว่าเราจะต้องทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ เพราะว่าการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์นั้นเป็นอะไรเป็นเป้าหมายในการในการที่อัลลอฮ์นั้นให้เราเกิดมาและเมื่อเราทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แล้วเนี่ยนะครับ และเราดำเนิน ชีวิตตามรูปแบบของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเนี่ยเราจะเป็นประชาชาติที่ประชาชาติอื่นนั้นน่ะที่เขาไม่ได้รับทางนำน่ะเขาจะดูเราเป็นแบบอย่างนะครับเขาจะดูเราเป็นแบบอย่างว่าเออมีมุสลิมเขา ทำในสิ่งที่ดีๆนะครับเออรับประทานอาหารที่ที่ฮาลาลที่ให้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 ประโยชน์กับพวกเขา อะไรต่างๆเหล่านี้การการเป็นอยู่การเอ่อเอ่อการแต่งกายมารยาทอะไรต่างๆเหล่านี้นั้นจะเป็นจะเป็นแบบอย่างให้กับคนที่ไม่อยู่ในทางนำที่เขาไม่ได้รับอิสลาม แต่แต่ถ้าว่าเป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจมากที่ว่าเราไม่รู้ถึงภารกิจหลักอันนี้นะครับ มุสลิมนั้นไม่ได้รู้ส่วนใหญ่แล้วนะครับไม่ได้ตระหนักถึงภารกิจหลักอันนี้ว่าเราจะต้องทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และใช้ชีวิตตามแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อเราจะได้เป็นแบบอย่างให้กับศาสนิกอื่นเขาคนที่เขาไม่ได้อยู่ในทางนำแต่เรากลับเรากลับทอดทิ้งอัลกุรอานเรากลับ ไม่ไม่สนใจกับแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและไม่พยายามที่จะปฏิบัติตามแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จนกระทั่งว่าเรานั้น มีสภาพเหมือนกับประชาชาติอื่นนะครับอันนี้คืออันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นในในทุกวันนี้นะครับในในโลกปัจจุบันนี้เพราะนั้น เราจำเป็นที่จะต้องตระหนักนะครับ ถึงสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นบอกกับเราในอัลกุรอาน แล้วก็ ใช้สติปัญญาให้มากๆและถ้าเราพี่น้องทั้งรักทั้งหลายถ้าเราได้ดูถึงเด็กๆวัยรุ่นนะครับ ที่เขาเอ่อเขาใช้เขาใช้รถเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับแข่งขันกันบนท้องถนนเนี่ย แบบเร็วๆนะครับขับด้วยความรวดเร็วด้วยความเร็วสูงเนี่ย โดยที่เขาไม่ได้คิดว่า ความตายจะมาประสบเขาเมื่อไหร่ ในเมื่อวันหนึ่งที่เขากระทำพฤติกรรมแบบนี้ความตายจะเกิดขึ้นกับเขาซึ่งพ่อแม่เขาได้เลี้ยงดูเขามานะครับ ด้วยด้วยด้วยชีวิตอันมีค่าแต่เขาไม่ได้เห็นค่าของชีวิตนะครับ แล้วก็การที่เราเห็นว่าเขาเห็นเห็นวัยรุ่น บาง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 คนเนี่ยนะครับที่เสพสิ่งเสพติดเนี่ยนะครับแล้วเขาเขาเขาคิดว่าอันนั้นคือเป็นความสุขของเขานะครับเขารู้สึกว่าเขามีมีมีความสุขที่ได้ทำแบบนั้น แต่เราในขณะที่เราเนี่ยดูดูดูเด็กวัยรุ่นเหล่านี้นะครับว่าเราสงสารเขาว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำลายอนาคตทำลาย ทำลายสุขภาพของเขาทำลายอนาคตของเขาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่มีค่าสำหรับเขาแต่เขาทำลายมันไปแต่เขารู้สึกว่ามันเป็นความสุขสำหรับสำหรับเขาเพราะฉะนั้นสิ่งเราเราจึงรู้สึกว่าสงสารนะครับเราจึงรู้สึกว่าสงสารคนวัยรุ่นที่มีพฤติกรรมแบบนี้ ทำนองเดียวกันนะครับทำนองเดียวกันที่อัลลอฮ์ส่งอัลกุรอานมาเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ส่งอัลกุรอานมาเนี่ย แล้วก็ส่ง ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเป็นแบบอย่างกับเราเนี่ย อัลลอฮ์สงสารพวกเราสงสารบรรดามนุษยชาตินะครับ ที่ เอ่อเพื่อที่ว่าเขาจะได้รอดพ้นจาก ไฟนรกในวันในวันกิยามะฮ์ด้วยเหตุนี้ เขาจึงอัลลอฮ์จึงจึงส่งอัลกุรอานและส่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มาเป็นแบบอย่าง แต่ว่าเราเนี่ยมุสลิมเนี่ยนะครับไม่ไม่ได้ใช้สิ่งเหล่านี้ เราเรารู้สึกว่าเออเราไม่มีความจำเป็นต่อสิ่งเหล่านี้เราจำเป็นที่จะต้องเอ่อขวนขวายเพื่อให้ได้มาซึ่งความสุขในโลกดุนยานะครับเพราะนั้น ท่านในอัลกุรอานเต็มไปหมดเลยเรื่องของเรื่องของอะไร เรื่องของสิ่งที่เราจะต้องไปประสบในวันกิยามะฮ์นะครับ เต็มไปหมดแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไม่ให้ความสนใจ ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกในหะดีษบทหนึ่งนะครับว่า มัซลีวะมัซลุกุมกะมัซลีรอจุลินเอากอดนารอนฟะญะอะลัลญะนาดิบุวัลฟะราชุ ยะกอนะฟีฮาวะฮุวะยุซับซิบ ยะซุบบุฮุนนะอันฮาวะอะนะอาคิซุนบิฮุญะซิบิฮุญะซิกุมอานินนารีวะอันตุมตะฟัลละตูนมินยะดัยยะ เอามินยะดีนะครับรอฮุมุสลิมุน ซึ่งมีความหมายว่าอุปมา ฉันกับพวกท่านนั้น เป็นเสมือนชายคนหนึ่งที่จุดไฟกองหนึ่งแล้วแมลงเม่าและผีเสื้อก็บินเข้าไปตกลงไปในเปลวไฟในขณะที่เขารีบปัดมันปัดแล้วปกป้องมันให้พ้นจากเปลวไฟนั้นนะครับและฉันก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนะครับและฉันคือผู้ที่กระชากปมผ้ารัดเอวของพวกท่านให้รอดพ้นจากไฟนรกในขณะที่พวกท่านต่างพยายามดิ้นรนให้หลุดออกจากมือฉันนะครับเพราะนั้น หะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ ลึกซึ้งนะครับลึกซึ้งมากถ้าเราคิดดูให้ดีนะครับว่า ท่านนบีเนี่ยศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยพยายามเอาอัลกุรอานเอากุรอานมาให้เราแล้วก็แบบอย่างของท่านนั้นมามาทำให้เป็นแบบอย่างกับเราเนี่ย นั่นคืออะไรนั่นคือเหมือนกับการที่ท่านนั้นน่ะได้พยายามดึงปมเชือกนะครับ กระชากปมผ้ารัดเอวของพวกท่านนะครับให้รอดพ้นจากไฟนรก เพราะนั้น ตอนนี้นะครับตอนนี้เปรียบเสมือนว่าตอนนี้ ไฟนรกน่ะกำลังลุกโชติช่วงอยู่นะครับแล้วก็ ชัยฏอนเนี่ยมันก็ ตั้งใจแล้วก็พยายามที่จะเอาลูกหลานอาดัมเนี่ยไปลงในไฟนรกนี้นะครับ แล้วก็ฮาวานัฟซูกิเลสตัณหาเราเนี่ยก็พยายามที่จะดึงเราให้ห่างไกลจาก คำสั่งของอัลลอฮ์และคำแล้วก็คำคำสั่งใช้และคำสั่งห้ามของอัลลอฮ์นะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เป็นเป็นเป็นศัตรูก็คือ ชัยฏอนและก็ฮาวานัฟซูของเรากิเลสตัณหาของเราเนี่ยที่จะทำให้เรานั้นอ่ะลงไปสู่ในไฟนรก หลังจากที่เราตายไปแล้วแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมน่ะเอากุรอานมานะครับแล้วในอัลกุรอานเนี่ยเต็มไปหมดเลยที่บอกว่าอะไร เต็มไปหมดซึ่งอิหม่ามได้อ่านในอายะห์สุดท้ายในรอกาตที่สองเมื่อกี้ว่าอะไร วัตตะกูเยามันหลังจากที่พูดถึงเรื่องของการเรื่องของเอ่อเรื่องของเอ่อ ริบาหรือว่าดอกเบี้ยแล้วนะครับที่อัลลอฮ์บอกว่าวัตตะกูเอ่อ ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮะวะซารูมาบะกียะมินัรริบาอินกุนตุมมุมินีนว่าบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์และจงทิ้งสิ่งที่เป็นเอ่อเป็นดอกเบี้ยถ้าสู่เจ้าทั้งหลายเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ฟะอิลลัมตะซานู ฟะ ฟะอิลลัมตัฟอะลูฟะซานูบิฮารบิมินัลลอฮิวะรอซูลิฮิ ใช่ไหมครับ ฟะอิลลัมตัฟอะลูฟะซานูบิฮารบิมินัลลอฮิวะรอซูลิฮิ ถ้าท่านไม่ทำก็คือไม่ทิ้งดอกเบี้ยน่ะจงรู้ไว้เถิดว่าอัลลอฮ์นั้นประกาศสงครามกับเจ้าและถ้าเจ้าทั้งหลายนั้นประกาศสงครามกับอัลลอฮ์แล้วใครเล่าที่จะทำสงครามกับอัลลอฮ์ด้วยเหตุนี้แหละ เศรษฐกิจที่ เติบโตขึ้นมากับดอกเบี้ยนั้นน่ะ จึงถูก ทำสงครามกับอัลลอฮ์นะครับจึงประกาศทำสงครามกับอัลลอฮ์และอัลลอฮ์จึงได้ทำลายพวกเขาซึ่งได้เห็นกันทุกวันนี้นั่นเองนะครับว่าเศรษฐกิจต่างๆที่งอกเงยมากับการดอกเบี้ยนั้นน่ะถูกทำลายด้วย สัตว์ตัวเล็กๆที่มองไม่เห็นก็คือไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเอง เราจะเห็นได้ว่า เศรษฐกิจพังและในระนาดเลยเพราะอะไร เพราะนี่คือการทำสงครามกับอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์เตือนไว้แล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นอายะห์สุดท้ายเมื่อกี้ที่อิหม่ามอ่านในรอกาตที่สองก็คือ วัตตะกูเยามันตุรญะอูนฟีฮิอิลัลลอฮ์ซุมมะตุวัฟฟากุลลุนัฟซิมมากะซะบัตวะฮุมลายุซลามูน และสู่เจ้าทั้งหลาย ท่านสู่เจ้าทั้งหลายจงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์จงเกรงกลัวต่อวันหนึ่งวัตตะกูเยามันวันหนึ่งที่ก็คือวันเกียรตินั่นเองที่สู่เจ้าทั้งหลายนั้นจะถูกนำกลับมานะครับนำกลับมาในวันเกียรติ และทุกชีวิตนั้นจะได้รับการตอบแทนทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้กระทำเอาไว้ถ้าเขาทำความดีเขาก็ได้รับสิ่งที่ดีถ้าเขาทำความชั่วคือทิ้งกุรอานทิ้งหะดีษทิ้งแบบอย่างของอัลลอฮฺรอซูลนั้น เขาก็จะรับการตอบแทนตามที่เขาได้ขวนขวายเอาไว้ทุกๆชีวิตได้ขวนขวายเอาไว้ ซุมมะตุวะฟากุลลุนัฟซิมมากะซะบัตสิ่งที่ทุกชีวิตนั้นได้ขวนขวายเอาไว้ วะฮุมลายุซลามูนและพวกเขานั้นจะไม่ถูกอธรรมใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะนั้น ในเมื่ออายะกุรอานอายะนี้บอกกับเรานะครับว่าให้เราเกรงกลัว วันหนึ่งที่เราจะต้องกลับไปเพราะนั้น ขอให้เรานั้นนะครับรู้สึกสงสารตัวเราเองนะครับพี่น้อง ขอให้เราสงสารตัวเราเอง ว่าเรานั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นกำลังดึงผ้าที่รัดสายเอวเนี่ย ให้ออกจากโดยอะไรโดยบอกว่าให้ตื่นขึ้นมาทำการละหมาดสิ นี่คือเวลาละหมาดอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ แต่เราเราคิดว่าเราน่ะมีความสุขกับการนอนนะครับ แสดงว่าเราเนี่ยคิดผิดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ให้ตื่นขึ้น ให้ลุกขึ้นมาทำการละหมาดอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่เราอัลลอฮ์ท่านนบีน่ะ นำเอาการละหมาดมาบอกกับเราเนี่ยเหมือนกับท่านนั้นน่ะได้ดึงสายเอวเราน่ะให้พ้นจากไฟนรกแต่เราก็คิดว่าการนอนนั้นเป็นความสุขสำหรับเราเท่ากับว่าเราน่ะกำลัง เข้าใกล้ต่อการต่อการอะไรนะครับเข้าใกล้ไปสู่ไฟนรกแล้วการที่เรานั้นไม่ทำการละหมาดนั้นก็คือเราน่ะ ทำตัวเราเนี่ยให้เข้าใกล้กับไฟนรกแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ขอให้เราคิดให้มากๆนะครับขอให้เราขอให้เราได้ใช้สติปัญญาคิดให้มากๆแล้วทำอย่างไรให้เราเนี่ยรอดพ้นจากไฟนรกโดยการที่เรานั้นเปลี่ยนแปลงตัวเราเองทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์โดยการที่จะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกในหะดีษบทหนึ่งที่เป็นหะดีษที่กุดซีนั้นนะครับที่บอกว่าที่เป็นหะดีษที่ยาวหมายถึงว่า อัลลอฮ์เนี่ยทรงรักคนที่ทำอิบาดะห์ที่เป็นฟัรดูก่อนหลังจากนั้นเขาเมื่อเขาทำฟัรดูแล้วเนี่ยนะครับเขาก็พยายามทำสุนนะห์ต่างๆให้มากๆเมื่อเขาทำสุนนะห์ต่างๆให้มากๆเนี่ยเขาก็จะเกิดความยำเกรงต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์เห็นแล้วว่าเขานั้นเป็นผู้ที่รัก อยากจะให้อัลลอฮ์รักเขานะครับแล้วเขาก็รักอัลลอฮ์โดยการปฏิบัติตามสุนนะห์ต่างๆให้มากๆหลังจากนั้น เขาก็การมองของเขาอัลลอฮ์ก็จะควบคุมการมองของเขาแล้วก็ควบคุมการการใช้มือการใช้เท้าของเขาในการในการกระทำของเขาในการพฤติกรรมของเขานั่นแหละครับเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราพยายามที่จะทำสุนนะห์ต่างๆแล้วเนี่ยเราจะเกิดความตักวานะครับนั่นแหละคือสิ่งที่เราสามารถที่จะถ้าพี่น้องไม่ทราบว่าเราจะเกรงกลัวอัลลอฮ์อย่างไรนะครับเราจะเกรงกลัวอัลลอฮ์ได้อย่างไรในขณะที่ว่าสิ่งที่เป็นฟิตนะห์เนี่ยนะครับในโทรศัพท์มือถือในอะไรต่ออะไรเนี่ยเต็มไปหมดในในในท้องถนนเนี่ยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะเป็นฟิตนะห์ที่จะทำให้เรานั้น ตกไปในไฟนรกหลังจากความตายเพราะนั้น ให้เรานั้นพยายามทำสิ่งที่เป็นฟัรดูแล้วก็ทำสิ่งที่เป็นซุนนะห์ให้มากๆนะครับ เพื่อที่เรานั้นจะได้เกิดความยำเกรงต่ออัลลอฮ์แล้วก็อัลลอฮ์นั้นจะเป็นสายตาให้กับเราควบคุมการมองของเราแน่นอนว่าแน่นอนว่าทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความรู้อะไรก็ตามแต่ถ้าเขาได้ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ย วันหนึ่งถ้าเขามีความอีหม่าน ลดต่ำลงเนี่ยเขาก็อาจจะใช้สายตามองในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกริ้วโกรธในในโทรศัพท์มือถือเนี่ยแต่คนที่เป็นมุสลิมนั้นนะครับเมื่อเขาได้ทำสิ่งใดแล้วในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกริ้วโกรธแล้วเขาจะต้องรู้สึกว่าเขาได้ทำผิดไปแล้วเขาก็ต้องรีบกลับตัวกลับใจทันทีแล้วก็ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ไม่ใช่ว่าฝืนกระทำอย่างนั้นไปอีกนะครับการที่ฝืนกระทำความผิดที่เขารู้นั้นว่ามันผิดนั่นคือพฤติกรรมของชัยฏอนนะครับที่ว่าชัยฏอนมันรู้แล้วว่าผิดแต่มันก็พยายามฝืนในที่จะทำไปอีกนะครับแต่มุสลิมท่านนบีอาดัมได้ทำให้เป็นแบบอย่างแล้วที่ท่านนั้นฟาตาบะอะลัยฮิมฟาตาบะอะลัยนะครับก็คือว่าเขานั้น ทำความผิดแล้วก็กลับตัวกลับใจทันทีนะครับเพราะนั้น ทุกวันนี้เราไม่สามารถที่จะ เราไม่ได้เป็นเป็นเป็นมาลาอิกัตนะครับเพราะนั้นพยายามในในการที่จะ สงสารตัวเราเองให้มากนะครับว่าวันหนึ่งเราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์แล้วชีวิตของเราเอ่อเอ่ ผิวหนังของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะทนกับไฟนรกได้นะครับไฟนรกในวันเกียรตินั้นน่ะมันร้อนแรงมากกว่าไฟนรกดุนยานั้น หลายร้อยหลายล้านพันเป็นล้านล้านเท่านะครับเพราะนั้นขอให้คิดนะครับขอให้สงสารตัวเองซึ่งอัลลอฮ์ก็บอกว่าในในอายะกุรอานอีกว่าวะยุฮัซซิรุกุมุลลอฮุนัฟซะสองอายะนะครับที่อัลลอฮ์บอกว่าวะยุฮัซซิรุกุมุลลอฮุนัฟซะวะวัลลอฮุรออูฟุมบิลอิบาดอัลลอฮ์นั้นเตือนนะครับเตือนให้ระวัง ระวังอัลลอฮ์นะครับวะยุฮัซซิรุกุมุลลอฮุนัฟซะอัลลอฮ์นั้นทรงเตือนให้ระวังอัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่อัลลอฮ์ทรงเมตตาแต่อัลลอฮ์ก็ ลงโทษอย่างรุนแรงเช่นเดียวกัน วัลลอฮุรออูฟุมบิลอิบาดอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่มีความเมตตาอย่างมากต่อปวงบ่าวของพระองค์นะครับเพราะนั้นขอให้เราสงสารตัวเราเองนะครับเราไม่สามารถอย่าได้อย่าได้หลงกลว่าความสุขในโลกดุนยานั้นน่ะมันทุกอย่างแล้วที่เราจะต้องทุ่มเท เราวันหนึ่งเราจะต้องไปไปพบกับอะไรชีวิตของเราที่จะต้องไปเผชิญข้างหน้าอย่าได้ลืมชีวิตไว้ในวันนั้นว่าเรานั้นทุ่มเททุกอย่างเพื่อความสุขในดุนยาแต่เราคิดบ้างหรือไม่ว่าความสุขเหล่านี้ไม่สามารถแลกกับไฟนรกได้เลย มันไม่เป็นการคุ้มเลยนะครับในการที่เรานั้นทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างอดหลับอดนอนเพื่อธุรกิจของเราแต่เราไม่อดหลับอดนอนเพื่อที่จะมายืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ในการที่จะขอบคุณต่อเนียมัตของพระองค์นะครับขอให้คิดให้ดีนะครับขอให้ใช้สติปัญญาคิดให้มากๆว่าเราจะทำยังไงให้เรานั้นรอดพ้นจากไฟนรกในวันกิยามะฮ์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรุฮูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรอฮีม